สปอยมังงะมหาเวทย์ผนึกมารตอนที่สองร้อยสิบเจ็ดถ้าสุคุนะแพ้ต้องแต่งงานจะเป็นยังไงกันบ้างก็ไปดูกันได้เลยนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีแฟนคลับจูจูสึไคเซ็นหรือว่ามหาเวทย์ผนึกมารทุกคนทุกท่านด้วยนะครับก็กลับมาอยู่กับช่องของชายนามีคานะครับวันนี้ผมก็จะมาสปอยมังงะมหาเวทย์ผนึกมารตอนที่สองร้อยสิบเจ็ดนะครับก็ขอเตือนก่อนเลยนะครับว่ามังงะในตอนนี้ก็จะเป็นการต่อสู้ของสุคุนะกับโยโรสุเป็นส่วนใหญ่นะครับก็จะไม่เห็นใครนะครับในมังงะในตอนนี้นะครับก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับถ้าใครที่กดติดตามช่องผมแล้วเราก็ไปรับชมคลิปผมกันได้เลยนะครับ เปิดตอนขึ้นมาก็จะเป็นฉากการพูดคุยกันของระหว่างสุคุนะและก็โยรุสุนะครับทางด้านของโยรุสุก็ได้พูดกับสุคุนะนะครับว่าสุคุนะเนี่ยใช้ร่างนี้ก็หล่อขึ้นนะครับ ในตอนนี้เนี่ยทางด้านของโยรุสุก็ได้พูดจาใส่สุคุนะนะครับได้พูดจาอะไรต่างๆใส่ทางด้านของสุคุนะนะครับแล้วทางด้านของสุคุนะก็ได้ทำการโจมตีใส่ทางด้านของโยรุสุนะครับแต่ปรากฏว่าโยรุสุเนี่ยสามารถหลบได้นะครับ แล้วโยรุสุก็ได้ทำการบอกทางด้านของสุคุนะไปนะครับว่าทำไมสุคุนะเนี่ยไม่ใช้การอาณาเขตอาราสนเศร้ามานะครับทำไมใช้พลังของไอ้เจ้าเด็กภาชนะที่เป็นแค่ภาชนะของสุคุนะนะครับแล้วสุคุนะก็ได้ตอบกลับไปหาทางด้านของโยรุสุว่าก็เพราะว่าฉันเนี่ยจัดทางให้ทางด้านของฟูชิโงโรมิงุมิจมดิ่งอยู่กับความมืดมิดตลอดไปไง พูดในทำนองนี้นะครับหลังจากที่โยรุสุได้ฟังคำพูดของสุคุนะโยรุสุก็ได้โมโหทันทีเลยนะครับว่าหน่อยในท่านสุคุนะคิดจะเอามือให้ฉันหรือไงพูดในทำนองนี้นะครับ แล้วโยรุสุก็ได้บอกออกมานะครับว่า ถ้างั้นก็เข้าเรื่องกันเลยนะท่านสุคุนะถ้าเกิดว่าท่านสุคุนะแพ้ฉันแล้วล่ะก็ท่านสุคุนะต้องมาเป็นสามีของฉันนะพูดในทำนองนี้นะครับ แล้วสุคุนะก็ได้พูดออกมานะครับว่าจะเอายังไงก็ตามใจเลยนะครับอย่างที่เธอพูดออกมาทั้งหมดเลยพูดในทำนองนี้นะครับ แล้วโยรุสึก็คิดไปไกลถึงขนาดที่ว่าเขาเนี่ยได้ทางการแต่งงานกับสุคุนะและก็ก็มีคนละใช้อย่างทางด้านของอุราอุเมะคอยทางอาหารให้กับเขาได้กินนะครับ แล้วทันใดนั้นสุคุนะก็ได้ทำการโจมตีใส่ทางด้านของโยรุสุนะครับแต่ว่าโยรุสุก็สามารถหลบได้นะครับแล้วสุคุนะก็อัญเชิญทางด้านของสุนัขศักดิ์สิทธิ์มาแบบโคตรจะเยอะเลยนะครับ แต่ว่ายูรุสุก็สามารถแก้พลังที่สุคุนะโจมตีมาได้หมดเลยนะครับ แล้วสุคุนะก็ได้พูดออกมานะครับว่าถ้าเกิดว่าเธอแก้การโจมตีของฉันได้หมดแล้วแล้วก็ฉันคงต้องใช้วิธีนี้แล้วล่ะมั้งพูดในทำนองนี้นะครับ แล้วในตอนนี้สุคุนะก็ได้ทำการอัญเชิญทางด้านของมโหรากาออกมานะครับ แล้วสุคุนะก็ได้พูดออกมานะครับว่าจงออกมาซะมโหรากาพูดในทำนองนี้นะครับ ก็ขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่ามังงะมหาเวทผนึกมารในอาทิตย์หน้าเนี่ยงดนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับเรื่องสปอยมังงะมหาเวทผนึกมารตอนที่สองร้อยสิบเจ็ดนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปอ่านทุกคอมเมนต์นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ